กำลังไข่พอดี
มา สวัสดีจ้า พี่น้อง
สวัสดี
ปาดมามึงมื้อนี้ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณคุณป้าก่อนลูก ขอบคุณคุณป้าหลายๆที่เมตตา ลูกๆเล็กน้อยเฮาเนาะมื้อนี้คุณป้าได้หยังเนี่ยในลังอีหยังน่ะ
เดี๋ยว
ในลังอะไร ได้อะไรบ้างมาดูสิโหคืออะไรเยลลี่ ว้าวสามถุงเลยป้าบอกว่าแซ่กินเย็นๆเด้ออุ้ยอีหยังแม่อ่านถึงบ่มินิพุดดิ้งรวมรสอืม
อ่านออกเลย
อ่านออกเสยพุ่นน่ะ โอ้ ขอบคุณมากๆค่ะ กับโต๊ะแม่นบ่โต๊ะนี่แกมึงดู
ไปติดตามไป
เลิกโรงเรียนมาพอดีเลย จับซอยกัน
เราไม่ไหวแกแล้ว
แกได้บ่น้อจับช่วยกันจับช่วยกันกับขนม ขนมเยลลี่พุดดิ้ง
คัตเตอร์อยู่ในกระเป๋า ไม่เอาละเอาละ
นี่
ต้องเอาล็อก
เดี๋ยวคัตเตอร์มา
ไม่เดี๋ยวแล้ว
ได้ปะ
อีกอีกชั้นนึงอ่ะโอ้โหหอมาหนาสิ
ก็ขอบคุณคุณป้าขวัญหลายๆที่เมตตาเล็กน้อย
คัตเตอร์อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในกระเป๋าตรงหน่อย
เอาแกะดู เป็นลายไหนเอ่ย แกะซิมเนี่ยนะแซ่บบ่ป้าบอกว่าแซ่กินเย็นๆเด้อว่าสั่นมันแฮ่งแซ่บว่าสั่นหอมบ่อืมรวมรสรสหยังแน่ลูก
เราจะ
แกมึงดูมีรสหยังแน่โอ้รสเบนว่าสั่นลูกก็ได้อันไปถามข่าวตาสอนยายย่างเขาไปถามตาอยู่
นี่ นี่แล้วก็
พุ่นน่ะ
นี่ด้วย
เอาไว้ห้องเขียนหนังสือนำกัน โอ้
โป๊ไหม
เป็นโต๊ะไม้ทนพร้อม
กินก่อนเด้อ
เอาชิม ผู้สิซิมก็ซิมบัดนี้ ผู้แกะก็แกะไป
หืมหอมตำดิ
อ้อเพิ่นโอ้แซ่บบ่
อืม
บุ้ยติดคอ <laughs>
เปลี่ยนเลย
แค้นเด้
ไม่วุ่น
เป็นวุ้น
อืม
มันก็เป็นพุดดิ้งนี่เด้
ทำไมก็เรียกว่า
นี่ ก็ขอให้คุณป้าขวัญเพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญเนาะที่ขอให้ที่ได้ให้มาก็ขอให้ได้หลายกว่าเก่าให้กลับคืนไปหลายกว่าเก่านี่น้องบีก็บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณก็ยอกนอกจากอัดคลิปให้เบิ่ง
ไม่ต้องไปใส่วะ
บางมื้อก็ลงหน่อยบางมื้อก็ลงเร็วแม่นวลไปถามข่าวตาสอนอยู่
นี่แม่มันสิมีอ่าบุญอีกข้างใน
นี่ อ๋อมันสิมีวุ้นทางในอีก
ใช่ เปลี่ยนเปลี่ยนตัวกันบ้าง มาเปลี่ยน
อืมเอาใส่ห้องเขียนนำกันลูกเขียนนำกันผู้ใดมีการบ้านก็เอามาเขียนไผทันได้มีก็แบ่งกันเขียน
เนี่ยแม่
โอ้โตใหม่พร้อมเอาอีหยังน่ะ
ไม่รู้ไข่มุก
เป็นวุ้นไข่มุก เอาให้เอื้อยซิมนำโอ้ยมันมีมันมันมีจักรสแกะแกะมึงอันดีๆดูเอาเลี้ยงมึงดีๆดู
เอาลูกเลี้ยงเราบางหันลูกกินไปแล้ว
ในถุง บ่ มีสีฟ้า
เนี่ยนี่แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็เนี่ยสีฟ้า
อ๋อ มันมันมันมีสีสามสีสี่สีบ่ รวมรส
เต็ม ถึงเลย
ดึงออกซอยเอื้อย อืม เอาตั้งบัดนี้ พอดีเลยบ่มีโต๊ะเขียนหนังสือ ฮึบ ทนพร้อมไว้ถ้าห้องเขียนหนังสือน้องไม้ก็แฮ่งมักเขียนคันน้องพิมพ์มีการบ้านก็ใช้ห้องเขียนนำกัน ตั้งใจเรียนป๊าดโต๊ะใหม่พร้อมพี่น้องพู้นน่ะ ป๊าดเอาขึ้นทั้งโต๊ะ เอาเบิ่งติล่ะเฮ้ย งามงาม
อร่อยนะชิมดู
เยลลี่พร้อมได้กินเยลลี่พร้อม พู้นน่ะ ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณคุณป้าขวัญมากๆจ้า ที่เอ็นดูเมตตาลูกๆเอองาม โอ้ มีหยังอีกนะหั่น
เห็นมันคนละรส
แม่นก็ไม่คนละรสป้าเลาเลือกแบบรวมรสมาให้เลย
เอาเหรอ มันมีรสชีสกับรสไข่กับ ไม่รู้สึกอะไรเลยตอนเนี้ยรู้สึกจะอยากกิน
ไส โอ้รู้สึกแต่อยากกิน <laughs> ป้าขวัญเอ้ยเมืองเอาเด้อเมืองหลานเอาเด้อ ปุ่นโต๊ะพ่อเฮ็ดให้แล้ว โต๊ะนั่งอันนี้โต๊ะเขียนหนังสือนั่นโต๊ะนั่ง
อ่ะสนใจกินก็ หมดวันนี้แหละไม่ใช่ตัวเย็นแล้ว
พู้น มักหลาย เด็กน้อยดีใจได้ของฝาก
เออแค่ไม่ได้กินคักๆตัวนี้
บ่ได้กินคักคักผู้เอื้อย เอื้อยสิบ่ได้กินคักคัก มื้อนี้ไปรับมาก่อนเพราะว่าย้านย้านบ่ทัน
คัตเตอร์อะ
แห่กลอง ก็บ่ทันอีหลี
เอ้าเนี่ยทำไมนี่แกไงเอ้าคนนี้แก
เออ ซิมเบิ่งอันนั้นมันมันรสหยังนะไม้
รสซีด รสรสไข่ พุดดิ้งไข่เค็ม
โอ้
ไม่รู้อ่ะ
เอาไว้ให้แม่จ๋าซิมนำ
ไม่ดู
กับพ่อ
อืมแม่ลองสิ
ไสเอามาซิมมันกันน่ะหอมบ่ หอมบ่ เออหอมแท้ว่ะ อืม
กินหมดเลย
แซ่บ แซ่บ อันนี้มันรสหยังไข่เค็มบ่ อุ๊ยหอม หอมหอมแซ่บว่ะ เพราะแม่นป้าเลาบอกให้แช่เย็นตอนแรกแม่ว่าสิไปแช่ก็เลยรอให้มาแกะมึงก่อนให้อันนี้ขอบคุณคุณป้าก่อน พุ่นน่ะมึงเด็กน้อยดีใจแกะเอาบัดนี้ขยะไปถิ่มเด้อ อันนั้นเอาเข้าไปแช่ตู้เย็นเย็นกิน แซ่บบ่เอ้ย ดีใจหลายขอบพระคุณหลายๆที่ฮักที่เมตตาลูกๆของน้องบีกับครอบครัวน้องบีเนาะ
นุ่มนับเต็มปาก
นี่เดี๋ยวแฮงมาลุ้นอีกป้าเราจะฝากมาให้อีกเรื่อยๆว่าซั่นคุณป้าว่ามื้ออื่นก็รอลุ้นว่าซั่น
ยังไม่อยู่อ่ะ
มีอีกมื้ออื่นเดี๋ยวเดี๋ยวแฮงแฮงมาแกะให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกัน มื้ออื่นป้าเราว่ามื้ออื่นรอรับอีกเด้อว่าซั่น
แม่ แม่บอกว่าเป็น แม่บอกว่าเป็นเยลลี่ แม่บรู้เหรอ
จักแล้วแม่บ่ฮู้
สีขาวอร่อยนะ สีขาวอร่อยนะ สีฟ้า
แกะซิมั้ง ขอบคุณหลายๆเนาะป้าบอกมื้ออื่นรอรอรอรับอีกรอบ
แม่ไม่
รอรับอีกว่าซั่น
จ้อยเอาไว้หูลุง
ขอบคุณหลายๆที่ให้
แม่
กำลังใจ
ขนมที่ใจไปรูมากกับเต็ม ตอนนี้ขนมเต็มบ้านเลย
เออ เออมื้อนี้บ่ทันได้พาไป
ไปอยู่บ่
มันค่ำปะ
ต้องไปหรอก
คนละครึ่ง
แล้วค่อยไป
แม่นเดี๋ยวค่อยไปก็ได้
มันจะแตก เอาไปห้อง
ด่วน
เนื้อเสียบ
อื้อ
มาห้องเขียนหนังสือห้องกินอย่างเดียว
ห้องเขียนหนังสือบ่แม่นในห้องกิน
ห้องกินไว้ก่อน
เอาห้องเขียนไปนำกินไปนำได้
อะไรอ่ะ
ไปเก็บของบัดนี้ลูก ขอบพระคุณมากๆที่ฮักที่เมตตาที่เอ็นดู เด็กน้อย เนาะทุกผู้ทุกคนขอบคุณแฟนคลับทุกผู้ทุกคน
แต่มึงต้องซิมรสนี่อ่ะเนี่ย
เอฟ ซี ทุกคนที่ให้ความฮัก
เรื่องอะไรอัน
ครอบครัวน้องบีบ่มีสิ่งใดสิตอบบุญแทนคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนกะ
รสนมเนี่ยมิวเนี่ย
ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเลย เนาะ มื้อนี้น้องบีก็พามาแกะของขวัญคุณป้าขวัญเพิ่นฝากมาให้หลานๆเพิ่น
มออันเนี้ย มันจะออกนมๆเกิดๆซิม
กับอีหยังอีกเดี๋ยวให้รอชมคลิปหน้าพี่น้องรอชม
อันนี้ก็อร่อยจอย
เดี๋ยวเด็กน้อยเลิกเรียนมาน้องบีก็สิให้ลูกมาแกะเองจั่งซี้ล่ะ
อร่อยทุกอันอ่ะ แม่ ที่ดูแหละ อันเนี้ยส่วนมากอ่ะ อันเนี้ยมันจะเป็นไข่เค็มเยอะ
ของแต่เลิกมาได้นี่เลิกมาก็มาแกะเลยพี่น้อง
เยอะ
เลิกมาก็มาแกะเก็บของเมียไว้นำเด้อลูก
ไปเก็บไปไว้
เก็บของเขาเมียนำเออเอาเขาไปไว้
ใส่ตู้เย็นเนาะ แช่ตู้เย็นไว้ซ่องกอง
ไปขอบพระคุณหลายๆสำหรับคลิปนี้รอติดตามคลิปหน้ามื้อนี้น้องบีก็ขอตัวไปก่อนพุ่นนะอุ้ยดีใจหลายแต่ละคนพุ่นนะ ขอบพระคุณหลายๆมื้อนี้กราบสวัสดีพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะก่อน บ๊ายบายพี่น้อง